นี่ครับพี่น้องเห็นบ่แมงเต่าทองแมงเต่าทอง เพิ่นมาอย่าง เดี๋ยวเฮาสิ มากำจัดเพิ่นเนาะ พร้อมกับฉีดฮอร์โมนไข่ นี่ครับ พี่น้องเคยเห็นบ่ เคยมีปัญหาแบบนี้บ่ นี่เนาะ แมงเต่าทองครับเพิ่นมาดูดกินน้ำเลี้ยงข้าวต้นข้าวนะ เวลาเพิ่นสิออกรวง นี่ครับ แมงเต่าทอง ของเฮา สิมา จัดการเพิ่นมื้อนี้เฮาบ่ได้ใช้ สารเคมีครับจัดการเดี๋ยวเฮา ใส่ เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันเลยครับว่าใส่อย่างแน่เนาะพี่น้อง นี่ครับแมงเต่าทองเพิ่นมาแล้ว ข้าวกำลังออกรวงเนาะ กับ กำลังตั้งท้องเพิ่นสิมารอเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวติดตามชมครับ ว่าไซอย่างเนาะ นี่สวัสดีครับพี่น้อง วัตถุดิบของเราก็มาแล้วเนาะ อย่างที่หนึ่ง อยู่ในครัวเรือนของแต่ละ ครัวเรือนน่าสิมีเนาะครับเนาะน้ำยาล้างจานพี่น้อง เอาผสมน้ำมาแล้วหนึ่งช้อนต่อน้ำครึ่งขวดเนาะ แล้วก็ ฮอร์โมนไข่พระเอกของเฮาเนาะพี่น้อง ที่เฮาเฮ็ดไปคลิปก่อนเนาะ ผสม สองช้อนโต๊ะ ต่อน้ำยี่สิบลิตรสองถึงสามช้อนเนาะ แต่ถังพ่นของเฮาสิบหกลิตรเฮา เฮาก็สิใส่สองช้อนเนาะ สามช้อนก็ได้ครับพี่น้อง แล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ อันนี้ก็ สามช้อนถึง สี่ช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรเนาะพี่น้อง นี่ตัวกำจัด แมงเต่าทองของเฮานี่ อย่าใส่หลายตัวนี้พี่น้องอันตราย คือน้ำส้มควันไม้ครับ หนึ่งช้อนถึง สองช้อนเนาะถ้าถังสิบหกลิตรก็ หนึ่งช้อนก็ได้เนาะ แล้ว ผสมอย่าใส่เพียวเลยครับเลยอย่าใส่หลาย มีประโยชน์กับมีโทษได้ครับเข้าตายเลยครับพี่น้อง <laughs> เอาสิเอาน้ำยาล้างจานมาเฮ็ดสารจับใบเนาะพี่น้อง เดี๋ยว ติดตามชมไปเลยครับ ครับก่อน เฮาสิใส่เนาะเฮาก็ทำการเขย่าก่อนเนาะพี่น้องเพื่อจุลินทรีย์ให้เพิ่นให้เพิ่นแตกโตเนาะพี่น้อง เขย่า ถึงข้อเสียงเขย่าครับ นี่ก็เขย่าเล็กน้อยเนาะก็ได้แล้ว มันสมควรไหมเพราะว่าเพิ่นมีกลิ่นอยู่แล้วเนาะพี่น้อง อาจจะมีเสียงน้ำรบกวนในจักหน่อยครับ ธรรมชาติ <laughs> เพราะว่า กำลังสูบน้ำเข้านาครับปล่อยน้ำเข้านาเนาะ มาครับ ตาม นี่ครับเค้กของเรา ตักเลยครับ สองช้อนเนาะ มาไกลๆพี่น้อง <laughs> สองช้อนโต๊ะ ช้อนตักกินเราเลยเนาะพี่น้อง เอาลงไปเลยครับ หอมพี่น้อง พอสิลองใส่สามช้อนเนาะพี่น้อง เราก็ใส่ถังแล้วหอมพี่น้อง ทีนี้ก็ เอาส่วนผสมลงไปเลยครับบานเลยเนาะ ครับเสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปเนาะพี่น้อง เติมน้ำลงไปเลยครับ เหมาะสำหรับ เกษตรอินทรีย์ครับ เนาะ ถ้าไผ บ่อยาก ใช้สารเคมีก็ได้ ถ้าเราสิใช้ประจำก็คือ ทุกเจ็ดวันเนาะน้อง ฮอร์โมนไข่พ่น พ่นทุกเจ็ดวัน เพิ่งสิเป็น ปุ๋ย อย่างดีเลยเนาะพี่น้อง เติมลงไปเลย น้ำประมาณ เราบ่ใส่หลายเนาะยันนัก <laughs> ประมาณสองบัวครับเนาะ เดี๋ยวสินักปิดฝากันเตรียมลุยไปพร้อมกันเลยครับ หลังจากที่เรา พ่นไปแล้วห้าถังนะครับพี่น้อง <laughs> สายแล้วครับเดี๋ยว ตอนนี้ก็สายแล้ว เอามาตั้งแต่เช้าผู้พี่น้อง <laughs> คนไปเลยครับ สุดยอด ปุ๋ยราคาถูกครับพี่น้อง เราพ่นครั้งนี้มันจะได้หลายอย่างเนาะพี่น้องประโยชน์ของมันคือ ไล่ศัตรูพืชพร้อมเนาะเพิ่นเพิ่นได้กินน้ำส้มควันไม้เนาะพี่น้อง แล้วก็ สังเคราะห์แสงก็ เพิ่นสิไปกิน เพิ่นสิไปลดก๊าซไข่เน่าเนาะพี่น้องของน้ำ โอ้ประโยชน์หลายครับจุลินทรีย์เนาะพี่น้อง แล้วก็ น้ำยาล้างจานกับเป็นตัว ตัวกลางครับพี่น้องคือซอยให้เพิ่นจับใบเนาะ หมดเลยครับถังที่หก ก็บ่ถึงกับขี้เหร่ครับ เนาะพี่น้อง พาพี่น้องเลาะชมครับ หลังจากที่เราพ่นฮอร์โมนไข่สองอาทิตย์เนาะพี่น้อง พ่นกับ ดังที่เห็นนะครับ เบิ่งไปรอบๆเลยครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง ชุดที่แปลงที่หว่านที่หลังเนาะพี่น้องเนาะ ที่สังเกตเบิ่ง รวงข้าวครับเริ่มออกมาแล้วครับ คืบครับ หนึ่งคืบพอดีเนาะ <laughs> โอ้ คืบหนึ่งครับ รวงถือว่า ใช้ได้เนาะพี่น้อง เบิ่งครับ คืบเนาะ ที่เราฉีดพ่นฮอร์โมนไข่ช่วงระยะเพิ่นตั้งท้องเนาะพี่น้อง ก่อนเพิ่นตั้งท้องฉีดได้บ่ฉีดได้คือกันครับ ว่าเพิ่น เป็นปุ๋ยบำรุงต้นพืชอยู่แล้วเนาะ ฉีดใส่ผัก กาดผัก หยังก็ได้ที่เราปลูกผักสวนครัวของเราเนาะ ได้คือกันครับ แปลงนี้ ว่านที่หลังครับนี่ <laughs> เพิ่นกำลังขึ้น กำลัง กำลังตั้งท้องคือกัน <coughs> สังเกตเบิ่งท้องกลม ขึ้น บ่ทันหมู่แน่ก็บ่เป็นหยังครับเนาะ เป็นเขียวอยู่เนาะพี่น้อง ถือว่าใช้ได้ นี่นี่ก็ วันที่หลังครับ เป็นชุดเป็นชุดเนาะ เป็นอย่างนึงเป็นชุดเพราะว่าว่านตามน้ำพี่น้อง น้ำมีก็คือว่านเนาะเพราะว่าเขาว่านน้ำบ่แม่นว่านผง ถ้าว่านผงนี่ มัน บ่คักนะพี่น้องเฮ็ดนาปังว่านผงเนาะ เบิ่งพี่น้อง สุดติ่งเลยครับ ถือว่าเป็นผลที่น่าพอใจครับ ตอนนี้ก็น่าจะโอเคนะพี่น้องเนาะ ข้าวหน้าปังเนาะ <laughs> บ่เป็นข้าวหน้าปี นี่คือก้อนพ่นเนาะพี่น้อง ก้อนพ่นฮอร์โมนไข่ นี่คือหลังพ่นฮอร์โมนไข่นะพี่น้อง สังเกต บ่มีลีบเลยครับ บ่มีเม็ดขาวๆเป็นเม็ดขาวนะ เนาะพี่น้อง นี่คือความแตกต่าง ขึ้นเต็มแล้วหมด ขึ้นเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย สองอาทิตย์ผ่านไป